สวัสดีค่ะทุกคน Hi guys นิบกลับมาแล้ว ขอโทษที่หายไปนานนะ เพราะว่าช่วงที่หายไปเนี่ยก็นิบก็ทำงานใช่ไหม แล้วก็ต้องสอบเข้ามหาลัยอีก แต่คลิปในวันนี้เนี่ย นิบเกิดอยากกินหมูกระทะขึ้นมา ที่นี่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่ไทยเข้าใจไหมแบบว่าโทรสั่ง จากอูเงี้ย ก็มาเลย ดังนั้นวันนี้เราก็จะไปตามล่าหาวัตถุดิบทำหมูกระทะกันนี่จะทำให้มันเหมือนที่ไทยเลย หรือว่าใกล้เคียง คือนิบมีร้านร้านหนึ่งที่นิบชอบมากๆ คือร้านจาอูหมูกระทะใช่ไหม แล้วก็นิบจะทำให้มันคล้ายคลึงมากที่สุด แล้วก็จะแจกสูตรทุกๆคนเผื่อไปทำด้วยนะ คือเวลาทุกคนมาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย คือมันก็อยากใช่ไหมหมูกระทะ แล้วมันก็หากินยากมากๆ แล้ววัตถุดิบเราก็ต้องไปหลาย ๆ ที่กว่าจะได้มือมือหนึ่งที่จะทำให้เราสุขใจได้นะ เรามาดูกันว่าการหา วัตถุดิบเพื่อทำหมูกระทะเนี่ยจะยากขนาดไหนที่นี่ เออยากแหละ แต่ว่าฉันทำได้ ดังนั้นเอ่ออย่างแรกที่เราต้องหาซื้อก็คือ หมูสามชั้นเนาะ
Jamendo dot com.
คือเรามาที่ที่นี้เพราะว่าเรารู้ว่าจะมีพริกนะคะ เจอแล้วแม่ อันนี้จะเป็นโซนเอเชียนะคะ พวกพวก coconut อะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราเอาไปเลยจ้าสองอัน เท่าไหร่เนี่ย แม่เท่าไหร่ อันนี้เหรอ ต่อไปก็คงเป็นผักแหละเนาะ ผัก หมูกระทะใส่ผักปะวะ เอ้ยใส่เห็ดปะวะ อ่าข้าวโพดหนึ่ง เอาข้าวโพดไปด้วยดีกว่า อุ้ยคุณแม่อยากกินแตงโม เอาแตงโมไปด้วยดีกว่า อุ้ย ปอย อ่ะมาดูกันนะคะคุณแม่ อ๋อว้าว
Jamendo dot com.
อันนี้ก็คือมาอีกซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งแล้วนะ แต่ว่า อุ้ย เจอแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบว่า เบคอนใช่ไหม มันไม่ใช่ Schweinebauch ได้กุ้งมาด้วย แต่กุ้งแช่แข็ง ไม่ได้กุ้งสด ตอนนี้เหมือนจะได้ครบทุกอย่างแล้วนะ ก็ได้หมูสามชั้นมาแล้ว แล้วก็ได้กุ้งมาด้วย ตอนนี้ก็ตามหาคุณมาคัดก่อนนะคะ อยู่ไหนเนี่ย เราได้ของมาครบแล้วนะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องไปหมักหมูกันก่อนเลย โดยเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ นี่จะใช้เป็นผงกระเทียม น้ำมันงา แล้วก็งา ก็น้ำมันหอยน้ำปลานะคะแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นหมูให้มันดูเป็นชิ้นหมูกระทะกันก่อนดีกว่า นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ มาถึงตอนนี้แล้ว เราก็มาผสมกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลนะจ๊ะ น้ำปลาจ้ะ อันนี้ก็ไม่บอกนะ เท่าไหร่เท่านั้นค่ะ ก็เอาให้น้ำตาลมันละลายแหละ งาจ้ะ งาสวยงาม ใช้มือจ้ะ คนให้ทั่ว อือหือ นวดน้อง ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเข้ากัน เขาเข้ากันได้นะคะ ไม่ใช่เข้ากันไม่ได้ ทีนี้เราก็ทิ้งไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยทำน้ำจิ้มต่อเนาะ สูตรของนี้นะคะ เราก็จะทำน้ำจิ้มโดยการใส่พริก แล้วก็กระเทียม แล้วก็ปั่นก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาปรุงเครื่องนะคะ ใส่พริกไปเลยจ้ะหนึ่งล้านเม็ด
Ja, das ist.
จะใช้น้ำปลาเนาะ ก็ให้ท่วมกับพริกไปเลยจ้ะ แบบช่ำๆเฉยๆนะ ไม่ต้องแบบ แล้วน้ำตาลนี่ก็เทพอประมาณค่ะ พอประมาณก็คือครึ่งหม้อ คืออันนี้จะใส่ทั้งส้มมะขามเปียกแล้วก็มะนาวเนาะ เนี่ยส้มมะขามเปียกอันนี้ แล้วก็มะนาวสดจ้ะ สักลูกสองลูกแล้วแต่ความแซ่บที่อยากได้ ทีนี้นี่ก็จะใส่ ส้มมะขามเปียกเนาะ แล้วก็เติมมะนาวลงไปจ้า แล้วก็คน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  เดี๋ยวเราขอเบิกตัว เอกของวิดีโอนี้กันเลยดีกว่า กระทะของเรา จ้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาจ้วงกันแล้วค่ะ มันก็ เสียดายไม่มีน้ำซุป คือดูดิทุกคนมันจะแบบว่าหมูที่นี่ใช่ป่ะมันจะมีความแบบว่าหนังจะเป็นแดงๆอ่ะเหมือนเขา mark ไว้ว่า ไม่รู้ดิเหมือนแบบ mark ไว้กินหรอหรืออะไร เดี๋ยวลองไปศึกษาดูนะ เพราะว่าเหมือนหนังหมูมันมีรอยอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ที่เนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องแบบว่า เนื้อหมูที่เนี่ยต้องอยู่สบายต้องแบบว่า มีความสุขก่อนตายอะไรแบบเนี้ย กินอะไรก่อนดีนะ อืมกินกุ้งก่อนดีกว่า ขอลองกุ้งก่อนนะคะทุกคนกุ้งนี่ก็หมักนะ หมักในซอสนี้เหมือนกัน เอ้ยอันนี้จานมาคัดนี่ แน่ แต่กุ้งอันเนี้ยคือนิบกินบ่อยแล้ว กุ้งอันเนี้ยคือกินบ่อยแล้วคือมันไม่แย่เว้ย แบบ มันไม่สดก็จริงแต่ว่า มันก็แซ่บอ่ะ มันก็แก้อยากได้อ่ะ โอ้ โอ้กอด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  อร่อยอ่ะ คือสูตรนี้นะน้ำจิ้มอ่ะนิบจะเน้นไปทางหวานเพราะว่าพอเราหมักหมูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเค็มแล้วใช่ไหมแล้วถ้าน้ำจิ้มมันหวานอ่ะคือมันแซ่บ คือเล่าต่อก็คือคนที่เนี่ยเขาก็จะเน้นกันเรื่อง เรื่องสภาพแวดล้อมมากๆเลยใช่ไหมคืออย่างแฟนนิบอะ มัน มันแบบว่า มันเคร่งเรื่อง เรื่องพวกแบบ กินอาหารอะไรเงี้ยร้านอาหารที่แบบว่า คือเรื่องจริง ดูนะคำนี้ ค่ะ cheers ชิ้นนี้ก็กินแล้วตุยเลยชิ้นนี้ โอ้เกรียมมากคุณแม่ ดูน้อง อืม อ่า ทุกคน กลิ่นมันจะแบบหอมงาเหมือน เหมือนหมูกระทะเกาหลี ซึ่งนี่พยายามนะพยายามแกะสูตรมาจากร้านจาอูใช่ไหม แต่ว่า มันไม่เหมือนแหละแต่ว่ามันก็อร่อยไง ตักให้คุณสาบ้างเดี๋ยวงง ทำงานบ้านเสร็จไม่มีอะไรกิน